และวันนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ไปพูดคุยกับเกษตรอำเภอ
ซึ่งเกษตรอำเภอท่านนี้นะคะ ท่านมีวิธีการในการปลูกมะละกอโดยไม่ต้องเปลี่ยนพื้นที่หรือว่าย้ายพื้นที่การปลูกค่ะ แต่ท่านปรับเปลี่ยนโดยการนำกรดซิลิคอนเข้ามาใช้ในพื้นที่การปลูกมะละกอ และสามารถทำให้มะละกอต้านทานต่อโรคไวรัสจุดวงแหวนได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้กิพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เราจะมาพูดคุยกับเกษตรอำเภอบ้านลาด ซึ่งปลูกมะละกอนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านเกษตรอำเภออยู่ข้างๆกิฟตรงนี้แล้วค่ะ ท่านชานรงค์พวงสั้นค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มะละกอพันธุ์อะไรคะ
เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ
ค่ะ
เป็นมะละกอบริโภคสดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผู้บริโภคมีความต้องการในปริมาณที่มากนะครับ เพราะรสชาติเขาจะอร่อยกว่า มะละกอเดิมๆอยู่นะครับ เนื่องจาก ในการเก็บผลผลิตก็เก็บได้นานนะครับ เพราะเนื้อเขาแข็งนะครับ
ค่ะ
ถ้าบริโภคสดสดเป็นมะละกอส้มตำ ก็จะไม่อร่อยจะเหนียวนะครับต้องขายลักษณะมะละกอสุกนะครับ
อืม เป็นพันธุ์เฉพาะของเขาที่ต้องรับประทานมะละกอสุก
ครับผม
ค่ะ แล้วเรื่องการปลูกมะละกอเนี่ย โดยเฉพาะพันธุ์ฮอลแลนด์เนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องโรคแมลงไหมคะ
ครับเรื่องมะละกอเรื่องพูดถึงมะละกอต้องมีโรคมากมายนะครับโรคที่มีปัญหาหนักมากคือเรื่องของไวรัสใบจุดวงแหวน
ค่ะ
นะครับซึ่งไม่มียาใดรักษาได้นะครับ เพราะเกิดจากเชื้อไวรัสนะครับพอเป็นแล้วก็ ถ้าเป็นหนักๆนะครับต้นไม่แข็งแรงพอนะครับก็ผลผลิตจะเก็บขายไม่ได้เลยลูกก็คุณภาพใช้ไม่ได้ต้องทิ้งนะครับซึ่ง
ค่ะ
ที่ผมทดลองปลูกตรงนี้ในพื้นที่ดินที่แก่งกระจานตรงนี้นะครับซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นการศึกษาเรียนรู้ส่วนหนึ่งนะครับว่าเพราะพี่น้องเกษตรกรแล้วจะประสบปัญหาเรื่องการปลูกมะละกอ แล้วไม่ได้ เมื่อติดผลลูกแรกเริ่มเป็นโรคเลยนะครับแต่เราก็โชคดีนะครับที่ได้สารบางตัวนะครับที่ทางบริษัทของ
ค่ะ
ฟุกเทียนนะครับ
ค่ะ
ได้มาสนับสนุนเราในเรื่องของการทดลองใช้นะครับซึ่งเราได้ทดลองกับมะละกอนะครับกับต้นที่ทำท่าจะเป็นโรคหรืออาการจะเริ่มเป็นโรคนะครับ เมื่อลูกเขาติดผลนะครับที่ผลเขา ก็จะสามารถยังขายได้อยู่นะครับตรงนี้เราไม่กระทบต่อการจำหน่ายนะครับแล้วก็ต้นที่
ค่ะ
ไม่ดก เมื่อใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับดินก็จะร่วนยอมรับว่าดินเราร่วนมากนะครับในสภาพดินโครงสร้างดินเปลี่ยนเมื่อใส่ปุ๋ย กรดซิลิคอนไปนะครับแล้วก็มะละกอก็รากมากขึ้นนะครับดินร่วนซุยรากดีนะครับใบมะละกอก็จะเขียว แล้วก็ดำลูกก็ดกนะครับ
ค่ะ จากพื้นที่เดิมตรงนี้เป็นพื้นที่ทำอะไรมาก่อน
เดิมเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับครับเเจ้าของเขาเดิมเขาทิ้งไว้แล้วก็เห็นอยู่ค่ะติดบ้านเราแล้วก็ขอเขาทำนะครับเพื่อปลูกมะละกอนะครับ
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยอย่างมะละกอที่หลายๆเกษตรกรหลายๆท่านที่ปลูกไปเนี่ยส่วนใหญ่อะรอบแรกจะไม่ค่อยได้ผลผลิตเนื่องจากว่าที่ท่านบอกเมื่อสักครู่ว่าเกิดโรค
เกิดโรคไวรัสครับบางครั้งบางคนปลูกไว้แล้วพอออกดอก
ค่ะ
<coughs> นะครับก็ต้องฟันทิ้งทั้งแปลงนะครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะเชื้อไวรัสมันลงแรงมากถ้าต้นอ่อนแอเหมือนคนอ่อนแอ โรคก็เข้าทำลายนะครับผลผลิตก็ไม่ได้แต่ถ้าต้นเขาแข็งแรงขึ้นทำให้ต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นนะครับบางต้นที่เป็นโรคเขาก็ยังให้ผลผลิตได้นะครับในส่วนของมะละกอพันธุ์นี้นะครับ
อืม ค่ะ ที่บอกว่าเมื่อติดไวรัสแล้วเนี่ยจะต้องโค่นต้นทิ้งเลยเหรอคะ
ครับโดยทั่วไปแล้วต้องทิ้งหมดเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วพอติดแล้วแต่ตรงนี้เลย บางต้นนะครับท่านจะเห็นว่ามันเป็นนิดๆนะครับลงที่อาการยอดนะครับต้นนี้ก็เริ่มนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เขาก็ยังให้ผลผลิตได้ปกตินะครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นแปลงทดลองเรียนรู้
ครับ
ในเรื่องของการนำกรดซิลิคอนเข้ามาใช้ว่าจะช่วยอะไรได้บ้างกับการปลูกมะละกอใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็ช่วยได้อีกเรื่องคือเรื่องกระเป๋าตังค์
ค่ะ
นะครับพอทดลองใช้แล้วกระเป๋าตังค์ก็ดีขึ้นนะครับ
อืม ถ้าจะพูดกันถึงเรื่องของต้นทุนการปลูกมะละกอล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ต้นทุนการปลูกมะละกอ ในแปลงนี้เราต้นทุนคือค่าแรงงานนะครับในการเพาะเมล็ด
ค่ะ
เพาะปลูกต้นกับเตรียมดินนะครับการกำจัดวัชพืชเราก็ใช้เครื่องตัดหญ้ากับ ถางเอานะครับไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
นะครับยกเว้นมีการใช้ปุ๋ยอย่างเดียวที่เราใช้นะครับสารเคมีทุกอย่างไม่มีเลยในนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้เลย
ใช้แต่เฉพาะกรดซิลิคอนแล้วให้ให้กรดซิลิคอนช่วงไหนกับต้นมะละกอบ้างคะ
ในช่วงแรกช่วงหลังติดดอกติดดอกนะครับพอติดดอกแล้วติดผลเราก็จะให้นะครับก็จากการเทียบรสชาตินะครับน้ำหนักของเพื่อนเขาในในหนึ่งตะกร้าเขาชั่งได้
ค่ะ
ร้อยกิโล
ค่ะ
ของเราปริมาณเท่ากันปริมาตรเท่ากันของเราได้ร้อยยี่สิบ
อืมในขนาดตะกร้าเดียวกัน
นะครับ เท่ากัน นะครับ
ของคนอื่นได้หนึ่งร้อยกิโลแต่ว่าของท่านเกษตรอำเภอนี้ได้ร้อยยี่สิบกิโล
ครับ ร้อยยี่สิบครับ แม่ค้ายังงงเลยว่าเอ๊ะทำไมหนักจัง
อืม
เราก็บอกมันหนักก็เราใส่ไป
แล้วเรื่องของรสชาติที่แม่ค้ามากลับมาบอกกับเรายังไงบ้างคะว่านำไปรับประทานแล้วเนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้าง
คือรสชาติตรงนี้พอเราเอาไปส่งตลาดนะครับพอส่งตลาดแล้วแม่ค้าจะถามว่าเก็บเมื่อไหร่ ส่วนนี้เก็บเมื่อไหร่คือคนจะถามต่อๆกันว่าเพื่อจะเอามาซื้อจากส่วนนี้นะ
อืม ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเลยเพราะว่ารสชาติก็ดี
ครับ รสชาติดีสีสวย
สีสวยด้วย
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดใช่ไหมคะ
ครับ
ขอย้อนกลับไปนิดนึงว่ามะละกอที่ปลูกโดยทั่วๆไปโดยเกษตรกรเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้นอกเหนือจากปัจจัยการผลิตแล้วเนี่ยยากำจัด สารเคมีต่างๆอะไรตรงนี้ต้องใช้ด้วยไหมคะจริงๆแล้ว
ก็จริงๆแล้วถ้ามัน ระบาดรุนแรงอย่างไรแดงเนี่ยแต่ถ้าต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์มันก็ไม่เท่าไหร่ถ้าใบมันเยอะนะครับแมลงก็
ค่ะ
มันกินไม่ทันนะครับถ้าทำให้ต้นสมบูรณ์แต่ปัญหาคือถ้าต้นไม่สมบูรณ์แมลงมาไม่กี่ตัวก็กินหมด
อืม ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเราทำให้ต้นสมบูรณ์ใบเยอะๆความต้านทานความแข็งแรงมันเกิดขึ้นมานะครับแมลงมีน้อยแล้วก็ ในระบบนิเวศเขาก็มีแมลงกัดกินกันอยู่แล้วนะครับในสภาพที่ถ้าเราฉีดพ่นยาทั้งหมด ฆ่าทั้งหมดทั้งตัวดีตัวร้าย ระบบนิเวศก็จะเสียทีนี้แมลงก็จะเข้าง่ายขึ้นนะครับแมลงตัวร้ายก็จะมาเยอะขึ้นแต่ตรงนี้เป็นระบบนิเวศของเขานะครับมันมีการจัดการในระบบของแมลงกันเองนะครับ เราถึงเน้นไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ
ค่ะ เมื่อไม่ใช้สารเคมีเนี่ยก็ทำให้ผู้บริโภคปลอดภัยด้วย
ปลอดภัยครับรับรับประกันได้เลยว่าแปลงนี้เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย
ค่ะ แล้วเรื่องของผลผลิตที่ได้เนี่ยนะคะ ที่บอกว่าดีแล้วก็มีคุณภาพตรงนี้เนี่ยพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับ พึงพอใจครับเพราะจริงๆแล้วถ้าเป็นส่วนอื่นแล้วตรงนี้มะละกอเราไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่เรามีการใช้ สาร ที่เพิ่มเติมลงไปนะครับเพราะมันเป็นโรคแล้วเป็นต้นเดียวกระจายไปทั้งแปลงนะครับที่เราทำมา ในอดีตนะครับแล้วก็ เราก็ไปให้เพื่อนหลายคนที่เขาปลูกมะละกอแล้วก็ให้เขาทำมันก็ได้ผล
ค่ะ
นะครับ
จากการศึกษาแล้วก็วิจัยแล้วก็ทำออกมาเนี่ยได้ผลผลิตที่ดีเนี่ยตรงนี้เนี่ยประทับใจอะไรกับตัวกรดซิลิคอนบ้างคะ
ประทับใจนะครับดิน เรื่องดินนะครับดินเขาเปลี่ยนโครงสร้างจากดินที่แน่นนะครับเขาร่วนซุยทันทีภายในประมาณหลังจากใส่เราใส่ไปแล้วเรามาสังเกตการไปสัมผัสที่ดินเขาดินเขาจะร่วนจะซุยนะครับรากมะละกอเขาจะขึ้นมาทันทีเลยเราสังเกตหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วประมาณสิบวันนะครับ
ค่ะ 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 นอกจากเรื่องดินแล้วมีเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
เรื่องอื่นๆนี่ผมว่าต้านทานโรคแมลงได้มากขึ้นนะครับใบก็จะแข็งและรสชาติ นะครับแน่นอนนะครับ
ผล
คุณภาพของเนื้อดีนะครับน้ำหนักดีนะครับ
ค่ะ
เพราะเพราะเราลองหยิบมันลูกต่อลูกกับ ไปเทียบในตลาดแล้วของเราหนักกว่านะครับขนาดเท่ากัน
โดยปกติแล้วเนี่ยมีเกษตรกรหลายๆท่านน่ะนะคะ พอปลูกมะละกอเมื่อไม่ได้ผลผลิตที่ดีนะ ก็ต้องย้ายแปลงไปเรื่อยๆ นี่เกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ครับเนื่องจากไวรัสนะครับเชื้อไวรัสที่มันเป็นปัญหาต่อมะละกอคือโรคใบจุดวงแหวนเนี่ย ในแปลงที่ปลูกมะละกอ แล้วนะครับ ปริมาณธาตุอาหารที่มะละกอกินไปเยอะมากนะครับเขากินไปต้นหนึ่งประมาณ ใน <coughs> หนึ่งคอประมาณห้าสิบกิโลกรัม
ค่ะ
นะครับปริมาณธาตุอาหารในดินต้องเสื่อมสภาพลงไปในปริมาณที่มากนะครับที่ขนผลผลิตออกไปจำหน่ายเนี่ย
ค่ะ
นะครับธาตุอาหารรองนะครับธาตุอาหารเสริมต่างๆมันก็ย่อมหมดไปนะครับ นะครับทำให้ เมื่อปลูกซ้ำปลูกพืชอื่นซ้ำ มันก็ทำให้การเจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นพี่น้องเกษตรกรถ้า จะปรับปรุงสภาพที่เดิมก็ต้องมีการปรับปรุงบำรุงดินนะครับให้โครงสร้างดินนั้นมันดีขึ้นกลับมาเหมือนกับสภาพเดิมๆในครั้งแรกนะครับเพราะเราขนผลผลิตออกไปในปริมาณที่สูงนะครับโอกาสที่ธาตุอาหารมันจะลดน้อยถอยลงก็จะมากดังนั้น
ค่ะ
ที่ผมใช้ตัวนี้นะครับในแปลงเก่า
ค่ะ
ของเพื่อนก็พยายามใช้เป็นธาตุอาหารเสริมลงไปให้มากๆนิดนึงนะที่เราใช้อยู่ประจำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีทั้งธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่พืชจำเป็นที่จะต้องใช้
ครับ ต้องใช้นะครับ
ในสภาพดินเดิมนี่พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะปรับปรุงให้ดินเหมือนตอนเปิดป่าใหม่ๆได้เหรอคะ
ครับมันตัวนี้จะช่วยได้เยอะนะครับเพราะมันเป็นมีธาตุอาหารรองพวกแคลเซียมแมกนีเซียมโบรอนซึ่งส่วนใหญ่แล้วพวกเราพี่น้องเกษตรกรจะเน้นแต่เฉพาะ เอ็น พี เค นะครับคือธาตุหลักเท่านั้นนะครับซึ่งธาตุรองเรา
ค่ะ
ใส่กันน้อยมากนะครับ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยเกษตรกรจำเป็นไหมคะว่าจะต้องให้ธาตุอาหารที่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักอย่าง เอ็น พี เค แล้วก็ในส่วนของธาตุอาหารรองอาหารเสริมต่างๆด้วย
ธาตุอาหารรองอาหารเสริมต่างบางพื้นที่ที่บางแปลงนะครับเพราะมันถูกใช้ไปมากเกินนะครับใช้ไปมากเกินแล้วพืชซ้ำๆเดิมๆเขาปลูกพืชซ้ำเดิมๆมันก็กินเหมือนเดิมนะครับแต่ก็
ค่ะ
บางครั้งเราก็อยากจะแนะนำพี่น้องสลับแปลงสักนิดนึงเป็นปลูกพืชอื่นแล้วกลับมาปลูกพืชใหม่นะครับ
ค่ะแต่ถ้าเกษตรกรยังมีพื้นที่จำกัดไม่สามารถที่จะย้ายแปลงไปเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยอยากจะแนะนำเกษตรกรอย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับมะละกอหรือพืชต่างๆก็เหมือนคนเรานะครับถ้า รับประทานอาหารไม่ครบนะครับสุขภาพร่างกายก็ เป็นไงก็มันก็ต้องอ่อนแอเป็นธรรมดานะครับความแข็งแรงความต้านทานโรคมันก็ไม่มีนะครับถ้าให้พืชนั้นหรือมะละกอต้นนั้นได้รับประทานอาหารกินอาหารที่มันมีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับมีทั้งภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆมันก็จะไม่เป็นโรคผลผลิตก็ออกปกตินะครับมันก็ออกเหมือนคนที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากบอกคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรถึงเรื่องของการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรได้บ้างคะ
ครับฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับและท่านผู้ชมนะครับว่าในเรื่องของภาคเกษตรเหล่านั้น มันยังทำเงินตราให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างดีแต่พี่น้องต้องศึกษานะครับและต้องทำความเข้าใจ
ค่ะ
องค์ประกอบของการผลิตพืชนะครับทั้งการดินปุ๋ย นะครับโรคแมลงต่างๆให้ถ่องแท้และชัดเจนนะครับแล้วก็ ปัจจัยการผลิตบางตัวนะครับยังมีความจำเป็นนะครับอย่างเช่นสารเคมีประเภทปุ๋ยนะครับก็ยังจำเป็นเพราะเราใช้
ค่ะ
พืชดินกันมานานนะครับองค์ประกอบของดินก็ได้เสื่อมเสียไปนะครับแต่ก็ฝากพี่น้องเกษตรกร ช่วยกันเน้นเรื่องการผลิตพืชให้ปลอดภัยนะครับเพื่อผู้บริโภค และ ประชาชนของเราเนี่ยจะได้ปลอดภัยจากการเป็นโรคที่จะกินสารปนเปื้อนจากสารเคมีต่างๆไปครับ
ค่ะในฐานะที่เป็นเกษตรอำเภอนะคะก็เป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมพี่น้องเกษตรกรนะคะถึงการเลือกใช้ปัจจัยการผลิตที่เหมาะสมรวมถึงการลดละเลิกใช้สารเคมีต่างๆด้วยเพื่อที่จะทำให้สุขภาพเราปลอดภัยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเกษตรอำเภอมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สารเคมี ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
บริษัท Fooktien Group จำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่ฝนทิ้งช่วง ไม่ต้องห่วง การปลูกพืชไร่ทุกๆ ชนิด เช่นข้าวโพด ถั่วชนิดต่างๆ ใช้หมอพืชผัก พืชไร่ชนิดน้ำ ไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มี สอง สูตรให้เลือกใช้ สูตร หนึ่ง ใช้เร่งต้นเร่งใบ สูตร สอง ใช้เร่งลูก เร่งหัว ป้องกันโรค หนึ่ง ลิตร สามารถใช้ได้ถึง สิบ ไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอพืชผัก พืชไร่ชนิดเม็ด จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอพืชผักพืชไร่บวกกรดซิลิคอน ทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด เมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว ป้องกันโรคทุกๆชนิดที่จะเกิดขึ้นกับพืชผักพืชไร่ และป้องกันแมลงได้ดีเยี่ยม เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ทำนาปลูกข้าวได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถังต่อไร่เป็นเรื่องจริง ใช้หมอน้ำไม่กลัวแล้งร่วมกับปุ๋ยตราหมอข้าว สูตร แปด เจ็ด ห้า บวกธาตุรองธาตุเสริมของบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามสิบ
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวนาไม่ต้องห่วงฝนทิ้งช่วง ใช้หมอข้าวชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งรวงป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำ ควรใช้ร่วมกับหมอข้าวชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอข้าวบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ป้องกันหอยเชอรี่หนอนก่อทำให้ดินดีเหมือนตอนเปิดป่าใหม่ๆ เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ดีมาก ใช้แล้วข้าวไม่ล้ม เมล็ดแกร่งน้ำหนักดี ผลผลิตเพิ่ม หนึ่งถึงสอง เท่าตัว เกษตรกรควรทดลองใช้ดู
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนปาล์มฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงใช้หมอปาล์มชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้บำรุงต้นให้ผลผลิตเร็วสูตรสองแก้ปัญหาผลร่วงผลลีบหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่ฉีดพ่นแล้วจะทำให้ปาล์มออกผลทั้งปีคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอปาล์มชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอปาล์มบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ใช้รักษาปาล์มกระเทยได้ผลดี ยังทำให้ต้นปาล์มออกลูกได้ทั้งปีไม่ขาดคอ เพิ่มผลผลิตปาล์มจาก สาม ตันเป็น แปด ตันต่อไร่ต่อปี เป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดขอแนะนำเกษตรกรชาวสวนยางฝนทิ้งช่วงไม่ต้องห่วงสามารถเพิ่มผลผลิตได้โดยใช้หมอยางชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งการเจริญเติบโตสูตรสองใช้เร่งน้ำยางป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถฉีดพ่นได้ถึงสิบไร่น้ำยางจะเพิ่มหน้ายางจะนิ่มกรีดง่ายคำแนะนำทางดินควรใช้ร่วมกับหมอยางชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอยางบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้รักษาหน้ายางตายนึ่งยางอายุ สามสิบห้า ปียังกรีดได้ดี มีผลผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อก่อนใช้จอบเปลี่ยนมาใช้ถังแทน หมอยางบวกกรดซิลิคอนตราม้าเงาเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรชาวไร่อ้อย ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องตกใจ ใช้หมออ้อยชนิดน้ำไม่กลัวแล้ง ผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยี มีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งความหวานและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่ คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมออ้อยชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมออ้อยบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวสามารถผลิตอ้อยได้ถึง สามสิบ ตันต่อหนึ่งไร่แถม ซี ซี เอส เพิ่มขึ้นมากทำให้ขายได้ราคาดีเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ฝนทิ้งช่วงไม่ต้องกังวล ใช้หมอมันสำปะหลังชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้ สูตรหนึ่งใช้เร่งต้น สูตรสองใช้เร่งหัวและป้องกันโรค หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอมันสำปะหลังชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอมันบวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวปลูกเพียงหกเดือนก็ขุดมันขายได้เลยแป้งเยอะ สิบห้า เดือนสามารถปลูกมันได้สองครั้งเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัด ขอแนะนำเกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ฝนทิ้งช่วงไม่มีน้ำไม่ต้องห่วง ใช้หมอผลไม้ชนิดน้ำไม่กลัวแล้งผลิตด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีมีสองสูตรให้เลือกใช้สูตรหนึ่งใช้เร่งต้นเร่งใบสูตรสองใช้เร่งดอกเร่งผลป้องกันโรคหนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ถึงสิบไร่คำแนะนำควรใช้ร่วมกับหมอผลไม้ชนิดเม็ดจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัว
หมอผลไม้บวกกรดซิลิคอนทุกๆตราในเครือบริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดเมื่อใช้แล้วดินจะดีทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น หนึ่งถึงสอง เท่าตัวทำให้ผลไม้ออกนอกฤดูกาลแถมออกดอกออกผลดีเยี่ยมยังทำให้มีรสชาติหอมหวานเป็นสินค้าส่งออกไปยังประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
หมอน้ำเซฟซอยไม่กลัวแล้ง เกษตรกรแนวใหม่ไม่ง้อฝนใช้ได้ทั้งปรับปรุงดินและบำรุงพืช
ก็มาพบกันส่งเสริมสร้างสรรค์ให้รู้กันทั่วไทย แนะนำการเกษตรทั่วไป พืชสวนอะไรต้องเร่งรัดพัฒนา รุ่งเรืองร่ำรวยทั่วกันเกษตรกรสุขสันต์มั่งคั่งก้าวหน้า ส่งเสริมตามหลักปรัชญาเกษตรกรทั่วลาพึ่งพาสมใจ